ชุดแต่งโดยรวมเราเรียกว่าชุด VICTOR นะครับ คันนี้เป็น VICTOR ยกสูงแม็กกับยาง ตัวนี้เราเรียกว่ายางแบบ mud terrain นะ รถคันนี้นะครับเป็นรถที่เป็นมาตรฐานยูโรห้าแล้วนะ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้กุ้งพามาดูรถแต่งคันนี้แต่งอย่างใหญ่เลยนะครับ ยกสูง แล้วก็ใส่ยางใหญ่ด้วย mud terrain ดอกล้นๆแบบนี้เลยชัดๆนะครับ สวยงามมากสำหรับตัวนี้ ชุดแต่งโดยรวมเราเรียกว่าชุด VICTOR นะครับ คันนี้เป็น VICTOR ยกสูงนะครับ ก็คือ VICTOR เนี่ยก็จะประกอบด้วยชุดแต่งที่เป็นตัวชิ้นกันชนที่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีกระจังหน้า มีคิ้วล้อทั้ง สี่ ด้าน มีสกู๊ปนะครับ แล้วก็มีครอบฝาท้ายนั่นเองสำหรับตัวชุดแต่ง VICTOR นะครับ คันนี้แต่งมาจากตัว ดี บี แอล XLS นะครับ หรือว่ากระบะ สี่ ประตูออโต้ของ Ford นั่นเอง ราคาณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับเจ้าตัว Ranger XLS เป็นเกียร์ หก สปีดนะครับ เครื่องยนต์เป็นดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดขนาด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเอง จับคู่กับเกียร์ออโต้แบบ หก สปีดนะครับ ชุดแต่งนี่ แต่งแล้วดูเหมือนกับว่ารถเนี่ยประมาณเกือบล้านเลยนะ เพราะว่าดูใหญ่และดูสวยขึ้นเยอะเลยสำหรับเจ้าตัว XLS นะครับ เดี๋ยวชุดแต่งนะครับ กุ้งพาดูทีละชิ้นเลยนะครับ จากด้านหน้าก่อนเลย ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังนะครับ ที่เราเรียกว่ากระจังหน้าฟอนต์ภาษาอังกฤษจริงๆ ลูกค้าเลือกสีหรือเลือกแบบของตัวกระจังได้นะครับ ว่าอยากได้แบบไหนนะครับ หรืออยากได้เป็นแบบซี่ซี่ดำๆเงาๆไหมหรือว่าฟอนต์ภาษาอังกฤษแบบนี้อ่าฟอนต์ภาษาอังกฤษแบบนี้อยากได้แบบสีล้วนหรือว่า two-tone ก็ระบุมาได้อันนี้เราเรียกว่าสีล้วน สีล้วนก็คือเป็นสีดำล้วนนั่นเองสำหรับเจ้าตัวฟอนต์ภาษาอังกฤษที่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวชิ้นกันชนนะครับ อันนี้ครอบทับงานเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนออกนะ จะไม่เหมือนชุด Raptor ชุด Raptor เนี่ยเราจะเปลี่ยนออก แต่ว่าเป็นของ VICTOR เนี่ยเราจะครอบทับเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็ทำสีตัวรถนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งที่เป็นสีของชุดแต่งโรงงานก็คือจะเป็นสีเทาออกเงาๆนะครับ ก็จะเป็นคนละเฉดกับตัวชิ้นกันชนที่อยู่ด้านบนที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะนะครับสำหรับตัวรถนะครับ ไฟตัดหมอกเนี่ยมีมาจากโรงงานอยู่แล้วนะ โมเดลของตัว XLS แล้วก็ XLS เนี่ยไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี ตัวนี้ไฟหน้า แอล อี ดี มาพร้อมไฟวิ่งกลางวันที่เป็นแบบ Daytime Running Light นั่นเองสำหรับเจ้าตัวไฟวิ่งกลางวันนะครับ มีครอบไฟหน้าติดตั้งให้เรียบร้อย ครอบไฟหน้าเนี่ยติดตั้งไปแล้วทำให้ไฟหน้าดูโดดเด่นขึ้นและดูลอยขึ้นนั่นเอง ดูมีมิติพูดง่ายๆนะ แล้วก็ด้านบนของตัวรถเห็นไหมฮะ มีของแต่งเพิ่มอีกหนึ่งรายการก็คือตัวนี้เราเรียกว่าสกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงสั้นของ VICTOR นั่นเอง เป็นงานชิ้นเดียวกันมาหมดเลยนะครับ ก็ดูสวยดูลงตัวเลยสำหรับด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างของตัวรถนะครับ คิ้วล้อ อันนี้เป็นคิ้วล้อของ VICTOR นะครับ จะออกเป็นเหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ ไม่สามารถเลือกเป็นแบบอื่นได้นะสำหรับเจ้าตัวคิ้วล้อ เพราะมัน match กันมากับตัวชุดสเกิร์ตของ VICTOR ที่อยู่ด้านหน้านั่นเองนะครับ แล้วก็ชุดแต่งเด่นๆเลยมีใส่คิ้วล้อแล้วก็จะมีตัวนี้ครับเปลี่ยนแม็กกับยาง ตัวนี้เราเรียกว่ายางแบบ mud terrain นะ ดอกใหญ่ๆแบบนี้ mud terrain นะครับ ก็คือดอกมันจะสวยแล้วก็ดูดูดุขึ้นนั่นเอง แต่ว่ามันมีข้อเสียหรือว่าข้อจำกัดนะ ก็คือเสียงเนี่ยมันจะค่อนข้างดังถ้าเกิดลูกค้า ไม่ชอบเสียงดังเนี่ยก็ลองพิจารณายางแบบ เอ ที ดูเนาะก็คือเป็นแบบ all terrain ดอกจะบางเล็กกว่านี้หน่อยแต่เสียงก็จะ soft กว่านี้เยอะครับผมสำหรับเจ้าตัว mud terrain ข้อดีก็คือสวยดุดันนั่นเอง แต่ข้อเสียก็คือเรื่องเสียงอย่างที่กุ้งบอกไปนะครับ ตัวนี้ขนาดหน้ายางเป็น สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า สามสิบสาม คือหน้ายางตรงนี้นะ สิบสองจุดห้า นะครับก็คือ สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะเป็น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวหน้ายางนะครับสำหรับเจ้าตัว ยางเซตนี้นะครับแล้วก็แม็กเนี่ยเป็นแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะลายแม็กนี่มีให้เลือกหลายแบบนะครับอยู่ที่ว่าลูกค้าชอบแบบไหน อันเนี้ยเรามีแบบให้ลูกค้าเลือกก่อนที่จะติดตั้งนะครับ อันนี้เป็นลายแบบที่ลูกค้าเลือกนะก็คือจะมีขีดสีเงินเงินนิดนึงนะครับแล้วก็ตัดกับสีดำนอกจากเปลี่ยนแม็กกับยางไปแล้วนะครับ ตัวนี้รถยกสูงขึ้นอีกประมาณ สอง นิ้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าเปลี่ยนแม็กกับยางเซตนี้ถ้าไม่ยกเนี่ยเลี้ยวไม่ได้นะครับ เพราะมันจะติดนั่นเองสำหรับเจ้าตัว แม็กกับยางที่จำเป็นต้องยกนะเซตนี้นะครับถ้าแต่งแบบนี้แล้วก็ยกด้วยเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งก็คือปีกนกนะครับสีแดงๆที่เราเห็นนะครับเป็นปีกนก ปีกนกเนี่ยทำหน้าที่กดหน้ายางนะครับ ป้องกันปัญหายางกินนอกกินในนั่นเองทำให้ล้อเนี่ยหน้ายางทั้งซ้ายและขวาก็คือด้านในด้านนอกเนี่ยสัมผัสกับพื้นถนนได้เสมอกันมากที่สุดนั่นเองสำหรับเจ้าตัว ปีกนกที่เราเปลี่ยนไปนะครับผมแล้วก็ด้านข้างครับเนี่ยชุดแต่งนะครับเป็นสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะครับสติกเกอร์ลายสาดโคลนนะครับอันนี้ลูกค้าเลือกแบบได้นะครับว่าชอบแบบไหนอยากได้เยอะอยากได้น้อยเรามีแบบให้ลูกค้าเลือกก่อนที่จะติดตั้งนั่นเองสำหรับเจ้าตัวสติกเกอร์ลายสาดโคลนรถคันนี้นะครับจะเป็นมาตรฐานยูโรห้านะครับหรือว่าตัวใหม่ล่าสุดที่ผลิตณปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองสังเกตจากตัวแก้มข้างนะครับก็คือจะเป็นแก้มข้างแบบเรียบๆไม่มีหนังสือคำว่า Ranger ระบุมาแล้วนี่เป็นมาตรฐานยูโรห้านะครับกระจกมองข้างขนาดใหญ่นะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวที่เป็นแบบ แอล อี ดี นั่นเองสำหรับตัวด้านข้างของตัวรถเบ้ารองมือจับกันรอยติดตั้งให้เรียบร้อยนี่ป้องกันรอยขีดข่วนที่จะเกิดขึ้นกับสีรถถ้าเป็นรอยเยอะๆนะครับก็แค่แกะออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่สีรถเรายังใหม่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวเบ้ารองมือจับกันรอยนะครับด้านข้างของตัวรถเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็ของแต่งที่อยู่ท้ายกระบะที่เป็นจุดเด่นเลยก็คือตัวนี้เราเรียกว่าบาร์เหล็กอันนี้เป็นบาร์เหล็กขนาดใหญ่เลยนะแล้วก็มีไฟเบรกอยู่ที่ด้านบนด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะพาดของได้อะไรได้หมดเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวบาร์เหล็กนี้นะครับเป็นสีดำขนาดใหญ่เลยนะครับบาร์เหล็กสวยๆนะครับพร้อมไฟเบรกอย่างที่บอกไปบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับสำหรับเจ้าตัว XLS ก็มีให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานเวลาเราขึ้นไปหยิบของที่อยู่ท้ายกระบะนั่นเองด้านหน้านะครับติดตั้งครอบไฟหน้าให้แล้วด้านท้ายก็มีครอบไฟท้ายเหมือนกันนี่ครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายไฟท้ายดูโดดเด่นและดูลอยขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัวครอบฝาท้ายกระบะอันนี้เราเรียกว่าครอบฝาท้ายกระบะนะครับครอบฝาท้ายกระบะเนี่ยฟอนต์ตัวภาษาอังกฤษเนี่ยอยากได้เป็นสีอะไรสามารถระบุมาได้นะแต่อันนี้ก็คือจะเป็นคุมโทนดำนะครับเนี่ยครอบฝาท้ายก็เลยจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็โมเดลของ XLS นะครับจะมีกล้องนะครับนี่เป็นกล้องที่ซ่อนอยู่ใต้โลโก้นั่นเองนะครับเพิ่มความปลอดภัยเวลาเราถอยหลังนั่นเองเราสามารถมองได้ว่ามีอะไรที่มันกีดขวางอยู่ทางด้านหลังหรือเปล่านะครับทำให้เราถอยรถได้อย่างปลอดภัยขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัว กล้องมองหลังที่ซ่อนอยู่ในโลโก้ กันชนหลังนะครับก็เป็นทรงศูนย์นะเนี่ยอันนี้จะเป็นทรงศูนย์เพราะว่าโมเดลของ XLS อ่ะมีกันชนท้ายมาอยู่แล้ว อันนี้กันชนท้ายทรงศูนย์ก็ดูลงตัวและดูสวยงามเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวรถแต่งของตัว XLS คันนี้ก็แต่งได้ลงตัวเลย แล้วก็เป็นตัวที่แต่งค่อนข้างโหดด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากแต่งแนวนี้ อยากได้แบบคันนี้เลยก็ดูคันนี้เป็นแนวทางได้หรือว่าอาจจะเพิ่มนู่นนิด หรือว่าลดตรงนี้หน่อยก็สามารถระบุหรือว่ามาคุยกันก่อนได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีคำถามนะครับ สามารถถามไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาโดยตรงก็ได้สำหรับคลิปนี้กุ้งพาดูประมาณนี้ขอบคุณมากครับ